คลิปในวันนี้ผมจะมาประกาศเรื่องสำคัญสำหรับ Manhwa Legend กันครับ SxltyZ ร้านรับเติม Robux ราคาถูกแบบระบบกลุ่ม ย้ำอีกทีไม่ต้องใช้ ID Pass ด้วยนะ ราคาเริ่มต้นเพียง 5 บาทต่อ 20 Robux สามารถกดสั่งซื้อได้ตลอด 24 ชั่วโมงผ่าน Discord เน้นย้ำจำเป็นแค่เข้ากลุ่มให้ครบ 15 วัน หากนึกถึง Robux ราคาถูกอย่าลืมร้าน SxltyZ ด้วยนะครับ ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน Discord Manhwa Legend กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเฉลิมฉลองกันเป็นที่เรียบร้อยครับ กับ Manhwa Legend นะ คือมีคนเข้า Discord ถึง 10,000 คนนะครับ ซึ่ง 10,000 คนที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้ว หรือใครที่ยังไม่เข้า Discord เนี่ย ก็อาจจะอดอะไรไปหมายถึงว่าคุณอาจจะอด Exclusive Unit หรือ Exclusive Title นะครับผม คือคนที่อยู่มานานแล้วสำหรับ 10,000 คนแรกที่เข้ามานะครับ จะได้รับยศไปนะครับ คือมันคือยศ Primordial Role นะครับผมก่อนที่เกมจะเปิดเนาะ ซึ่งเขาก็บอกว่าหลังจากนี้ คืออาจจะมีสิทธิ์ที่จะได้พวก role นี้เหมือนกันนะ แต่ผมไม่มั่นใจว่าจะต้องยังไง แต่ว่าเขาบอกจะรับพวกไอ Primordial Role Reward เนี่ย คุณจะต้องเข้า Roblox Group เนาะ ซึ่งล่าสุดเขาก็มี Roblox Group เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ Manhwa Legend นะ เขาบอกว่าแต่มันยังมีสิทธิ์ที่จะได้รับ Primordial Role อยู่นะ หากคุณไปเข้า Roblox Group นะครับ หมายถึงว่าไปเข้ากลุ่มของ Manhwa Legend เนาะ พอเกมเปิดแล้วเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ที่ยังทันอยู่นะครับ ว่าจะได้ Exclusive Unit หรืออะไรอย่างนี้ ผมก็มาแจ้งเตือนเรื่องนี้ไว้ก่อนแล้วกัน ก็คืออย่างน้อยก็เข้า Discord มาไว้ ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะได้ยศหลังจากนี้หรือเปล่า แต่ว่า ก็คือไปเข้ากลุ่มไว้ก่อนละกันนะครับมันอาจจะเป็นกลุ่มแบบ 10,000 คนแรกด้วยมั้ง ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยว ลองเข้าไปดูในหน้ากลุ่มแล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้ในกลุ่มนะครับยังมีคนไม่ถึง 10,000 คนนะ คนที่เข้า Discord มาทีหลังก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะได้ Exclusive Unit หรือได้รับ role หลังจากนี้หลังจากเข้ากลุ่มไปแล้วเนาะตอนนี้ในกลุ่มยังมี 5,190 คน ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้ากลุ่มมีครบ 10,000 คนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้แจกเหมือนใน Discord แล้วก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมมาแจ้งก่อนแล้วกัน หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งดู Sneak Peek ดีกว่า Sneak Peek ตอนนี้มันมี Sneak Peek ใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราทำคลิปไปก่อนหน้านี้เนาะซึ่งก็เรียกได้ว่าตอนนี้ Manhwa มันก็มีบทบาทในโลกของการ์ตูนมากมายก่ายกองแล้ว แล้วหลายๆคนเนี่ยอาจจะเลือกที่จะอ่าน Manhwa เพราะมันเข้าถึงได้ง่ายมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นแอปอะไรต่างๆ นานานะครับ พอมันเข้าถึงได้ง่ายกว่าเนี่ยเรื่องของหนังสือการ์ตูนหรือไอ้พวกมังงะพลัสอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีการเสียเงินระดับหนึ่งแต่ว่าของ Manhwa เนี่ยก็มันจะมีช่วงที่เปิดมาแล้วหลังๆ ก็เพิ่งจะเริ่มมาต้องจ่ายอ่านนู่นนี่นั่นนะครับณปัจจุบันเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าผมว่ามันก็มาถูกทางนะสำหรับแบบนี้ที่ทำ Manhwa มานะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับ อันนี้เป็น cosmetic ของ Sneak นะ Sneak ของ cosmetic นั่นเองนะครับ อ่ะ นี่เลยครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน เพราะหลาย ๆ เรื่องเนี่ยน่าจะหยิบยกมาจาก Solo Leveling ซะส่วนมากซะก่อน อันนี้ Creator มาจาก Solo Leveling หรือเปล่า ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ อันนี้เป็น b e r o d Mimicry อันนี้ก็เรื่องอะไรไม่รู้ มันมาจาก โซโล่หมดเลยหรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้แบบนี้จริง ๆ มันไม่ได้มาเป็น Manhwa เนาะ จริงๆแบบนี้ตอนแรกมันเป็น Solo Leveling Tower Defense แล้วคนส่วนใหญ่หรือว่าคน player หลาย ๆ คนก็โหวตให้แบบเฮ้ยทำใหม่ดีกว่า เพราะว่า Solo Leveling เนี่ยตัวละครหลักๆอ่ะมันก็ที่มันออกมาเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากนะ แล้วก็ไอ้ lore ลึกๆของ Solo Leveling อ่ะตัวละครมันก็เยอะก็จริง แต่ว่าความโดดเด่นของมันอาจจะทำให้ดึงดูดคนมาได้เยอะก็เลือกที่จะเล่นหลาย ๆ เล่นหลาย ๆ เรื่องดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็น Study Group หรือจะเป็น พวกการ์ตูน Manhwa อย่างเช่น Lucas M แล้วก็มันมีอีกหลายเรื่องมาก ๆ นะ ก็คือกลายไปแล้วณปัจจุบันก็คือกลายเป็น Manhwa Legend ไปในที่สุดนะครับ โอเค เดี๋ยวดู cosmetic กันครับ cosmetic ของ The Creator เพื่อน ๆ ว่ายังไง สังเกตอย่างหนึ่งครับ ชื่อมันจะเป็นแบบการแบบมี motion มีการขยับเป็น wave ตลอดเนาะcosmetic cosmetic ก็ถือว่าสวยนะครับ เป็น 3D ออกมาแล้วก็มีเอฟเฟกต์เล็กๆ น้อยๆผมถือว่าทำได้ดีนะ มันไม่ได้มองว่าแย่นะครับผมอ่ะใส่ unit ข้างหลังด้วย แล้วเขาก็ใส่ unit เพิ่มอีกหลาย ๆ ตัวเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นพวก game pass หรือเปล่า ที่ใส่แล้ว unit จะมายืนข้างหลังหลาย ๆ ตัวเนาะ มีคิมชอยด้วยครับคิมชอย นี่เห็นไหมก็จะมายืนข้างหลังกันเต็มเลย นะ นี่อันนี้เป็น Developer ที่มายืนกันนะครับ ดูชื่อก็จะ เท่ดีนะ ชื่อมี motion อะไรเงี้ยแตกต่างดีครับ แล้วตรงชื่อเนี่ยจะสังเกตได้ว่า จะมีเหมือนเอฟเฟกต์วงกลมด้วย อันนี้เป็น cosmetic น่าจะเป็นไอ้เจ้าตัว Mimicry อะไรนี้แน่เลย เนี่ยเห็นปะ มีมือมามีเอฟเฟกต์เป็นไฟนะครับ ถือว่าสวยอยู่นะ มันก็ไม่ได้ดูแย่เลยครับ ผมว่ามาตรฐานก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ เขาน่าจะใส่ให้ดูอีกตัวนะ ประมาณนี้ เนี่ยครับ นี่ก็ถือว่าทำได้ดีนะทำได้ดีกว่า map 3D หลายๆหลายๆ map นะปัจจุบันนะ เพราะว่าคือสิ่งที่ผมต้องการเนี่ยคือเอฟเฟกที่มันออกมาจากตัวอย่างนี้ แล้วก็กิมมิคที่ได้มาจาก unit ตัวนั้นนิดนึง ซึ่งมันก็ สวยใช้ได้ครับสำหรับกรงเล็บแล้วก็ไฟที่มันออกมาจากตัวอย่างเงี้ย ผมก็สวยนะ เพื่อนๆคิดว่ายังไงอ่ะ ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันดูนะครับ คิดดูดิถ้าในอนาคตมาแบบจงกรลุคคิสเอ็มอะไรเงี้ย คือแบบอาจจะตัวละครเดิมแต่มีออร่าของแบบหน้าตาอะไรเราเปลี่ยนอะไรนิดนึงอะไรเงี้ย มันก็จะดูดีมากๆเลยเนาะ แล้วก็ยังคงแบบ ลุ้นเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือภายใน map นะ ผมว่ามันก็สวยอยู่นะ ไอ้ที่เขาเคยถ่ายดูมีเป็นตรงเป็นตึกนะครับ เป็นสไตล์ล็อบบี้ของเขา แล้วก็ตรงชื่อของเขาเนี่ยสังเกตดูตรงชื่อของเขาเนี่ยเราก็อยากรู้เหมือนกันว่า player ทั่วไปจะชื่อเป็นยังไง แล้วมีสิทธิ์ที่จะมานั่งเปลี่ยนชื่อ แล้วก็ใส่เอฟเฟกอะไรอย่างนี้เพิ่มเติมไปอีกหรือเปล่า หรือก็ลุ้นไปจนถึงพวก Battle Pass อะไรมากมายก่ายกองในอนาคตนะครับผม ก็จะประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปในวันนี้เนาะก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ แล้วอ่าน Manhwa อะไรอยู่ หรือมีแนะนำอะไรให้ผมไปอ่านเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองหาเวลาอ่านเพื่อสร้างแรงกำลังใจในการ hype เพื่อรอ Manhwa Legend นะครับ หลายๆคนเนี่ยเรียกได้ว่าหยุดพัก TD เพื่อรอแบบนี้เลยก็เรียกได้ว่าแบบว่าน่าสนใจกันเลยทีเดียว วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้ว ใครชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ แล้วผมก็อาจจะเอาเกมที่น่าสนใจหรือผมสนใจเองเนี่ยมาแชร์ให้เพื่อนๆดู หรือเพื่อนๆมีเกมอะไรที่น่าสนใจสามารถพิมพ์ชื่อมาไว้ข้างล่างได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะลองแวะไปดูเหมือนกันครับผม วันนี้ก็ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย